หนุ่มสาวโสดฟังทางนี้นี่คือดวงความรักของคุณในช่วงเวลานี้ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ที่เป็นหนุ่มสาวโสดนะคะนี่อาจจะเป็นพลังงานความรักของคุณเป็นดวงชะตาความรักของคุณคุณถึงเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้นะคะหรือมีความดึงดูดอยากจะดูคลิปนี้เดี๋ยวสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอทักข้อความมาขอจองคิวก่อนได้เลยนะสับสดๆกันนะอ่ะก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรด้วยนะคะอ่ะดูพลังงานหน่อยค่ะคนโสดนะคะที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างใบแรกมาต้องบอกเลยนะคะว่าในช่วงเวลานี้นะคะอาจจะเป็นภายในเดือนนี้นะมีโอกาสที่คุณอาจจะได้เจอใครใหม่ๆอาจจะมีอุบัติเหตุรักเออนะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีเหตุบังเอิญหรือมีเรื่องบังเอิญที่จะได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะเอออาจจะมาจากการเดินทางก็ดีนะคะหรือมาจากการที่คุณนะคะเอ่ออาจอาจจะอาจจะเดินทางจากการทำงานเดินการเดินทางจากการท่องเที่ยวก็ดีทำให้ได้เจอใครใหม่ๆนะคะการที่คุณมีน้ำใจนะหรือว่ามีจิตใจที่อบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือคุณชอบช่วยเหลือคนนะจะจะทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆมิตรภาพใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ จุดเริ่มต้นของความรักของคุณมีโอกาสจะมาจากการที่คุณมีน้ำใจช่วยเหลือกันและกันนะคะเออหรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากใครนะแล้วนั่นจะเป็นจุดเริ่มต้นความรักของคุณนะสำหรับคนโสดนะสาวโสดหนุ่มโสดนะคะการช่วยเหลือต้องบอกว่าเป็นอุบัติเหตุรักคือปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณนะอาจจะทำอาจจะนำพาให้คุณไปช่วยเหลือใครหรือมีใครมาช่วยเหลือคุณและจุดนั้นจะทำให้เกิดความรักที่ดีเข้ามาค่ะอ่ะขอขยายเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะว่าคุณจะเจอความรักในรูปแบบไหนคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้อืม ดูจากพลังงานมีโอกาสว่าคุณจะได้เจอรักที่เป็นอาจจะเป็นทางไกลนะหรืออาจจะเริ่มต้นจากความไม่ชัดเจนก่อนไม่ชัดเจนในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ชัดเจนนะแต่หมายความว่ามันอาจจะเป็นความรักที่ค่อยๆพัฒนานะคะ ทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยนะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกหน่อยค่ะ อืม ดูจากพลังงานต้องบอกเลยการที่คุณพัฒนาความรักทีละเล็กทีละน้อยไม่รีบรีบเร่งไม่เร่งรีบจะนำพาให้ความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างมั่นคงหนักแน่นนะและความผูกพันความรู้สึกดีๆมันจะค่อยๆก่อตัวจนมีความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะและนำไปสู่การพัฒนาความสัมพันธ์ที่ชัดเจนขึ้นในอนาคตนั่นเองนะคะใครแล้วเข้านายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะ